สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน มาพบกับช่องตะวันนะครับ คลิปนี้เป็นเลขดับบนเลขดับล่าง เลขดับตามหลัก เป็น อี พี ที่แปด ของงวดวันที่ สิบหก เมษายน หกแปด นะครับ สำหรับสไลด์แรกนะครับ เป็นเลขดับหลักร้อยบน เลขดับหลักร้อยบนเท่านั้น จะให้มา ห้า ตัว ห้า สูตรด้วยกันของอาจารย์เวียงพิงนะครับ งวดแรกงวดวันที่ สิบหก มีนาคมนะครับ ดับหลุดไปหนึ่งสูตร สูตรที่หลุดก็คือเลขห้านะครับ ส่วนอีกสี่สูตรดับหลักร้อยบนผ่าน ส่วนงวดล่าสุดนะครับ งวดวันที่หนึ่งเมษายน ดับหลักร้อยบนผ่านได้ทั้งห้าสูตรด้วยกัน สำหรับวันนี้อาจารย์เวียงพิง ให้ หนึ่งหนึ่งสี่ห้าแปด ให้ หนึ่งหนึ่งสี่ห้าแปด ดับที่หลักร้อยบนเท่านั้นนะครับ หลังจากที่ดูเลขดับหลักร้อยบนกันแล้ว มาดูเลขดับหลักสิบบนเท่านั้นนะครับ แอดนำสถิติมาให้ดูเพียงหนึ่งงวด ซึ่งในงวดล่าสุดให้สองดับที่หลักสิบบน สลักออกหกแปดเจ็ด สามารถดับหลักสิบบนผ่าน สำหรับงวดนี้อาจารย์เวียงพิง ให้ห้า ให้ห้า ดับที่หลักสิบบนเท่านั้น ห้าไม่น่ามาที่หลักสิบบน หลังจากที่ดูเลขดับหลักร้อยบน เลขดับหลักสิบบนกันแล้ว มาดูเลขดับหลักหน่วยบนเท่านั้น ซึ่งเลขดับหลักหน่วยบนจะให้เลขดับมาสองตัวด้วยกันนะครับ ของอาจารย์เวียงพิง งวดที่ผ่านมาให้ห้ากับหกดับที่หลักหน่วยบน เจ็ดมาอยู่หน่วยบนดับผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังดับหน่วยบนผ่านมาแล้วสิบงวดติดด้วยกัน สำหรับวันนี้อาจารย์เวียงพิง ให้หนึ่งกับหกให้หนึ่งกับหกดับที่หลักหน่วยบนเท่านั้น หลังจากนั้นมาดูเลขดับบนทุกหลักกันนะครับเลขดับบนทุกหลัก ของแอดหลอดไฟสีนะครับ ถ้าดูในสามงวดที่ผ่านมา ดับบนผ่านได้ทั้งสามงวดติด ซึ่งในงวดล่าสุดให้ศูนย์ดับบนสามารถดับผ่านนะครับ สำหรับงวดนี้แอดหลอดไฟสี ให้สามให้สามดับบนทุกหลัก สามไม่น่ามาในสามตัวบนในงวดนี้ หลังจากนั้นมาดูเลขดับสิบบนกันนะครับ เลขดับหลักสิบบนเท่านั้น ของ แอดไฟนอลลี่เลิฟนะครับของ แอด บี แอนด์ วาย งวดที่ผ่านมาให้แปดดับที่หลักสิบบน แปดมาอยู่สิบบนดับหลุดไป แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังหกงวดที่ผ่านมา ดับสิบบนหลุดไปหนึ่งงวด ดับผ่านได้ห้างวด สำหรับงวดนี้ ให้หกให้หกดับสิบบนเท่านั้น หลังจากนั้นมาดูเลขดับหลักสิบหน่วยบน เลขดับสองตัวบน ของอาจารย์โกสัมพีนักคำนวณ สองงวดที่ผ่านมา ดับหลักสิบหน่วยบนผ่านได้หนึ่งงวด ก็คืองวดวันที่สิบหกมีนาคม ส่วนงวดล่าสุดนะครับหนึ่งเมษายน ให้แปดดับที่หลักสิบหน่วยบน สลากออกแปดเจ็ดดับหลุดไป สำหรับวันนี้อาจารย์โกสัมพีนักคำนวณ ให้ศูนย์ให้ศูนย์ดับที่หลักสิบหน่วยบนเท่านั้น หลังจากที่ดูเลขดับหลักสิบหน่วยบนกันแล้ว มาดูเลขดับหลักสิบหน่วยล่าง หรือว่าเลขดับสองตัวล่าง ของอาจารย์โกสัมพีนักคำนวณ งวดที่ผ่านมาให้เก้าดับล่าง สลักออกสามหกสามารถดับล่างผ่าน สำหรับงวดนี้อาจารย์โกสัมพีนักคำนวณ ให้ห้าให้ห้าดับที่หลักสิบหน่วยล่าง ให้ห้าดับล่างทุกหลักนะครับ หลังจากนั้นมาดูเลขดับบนทุกหลักกันนะครับ สาม ดี คัดดิจิต เป็นของแอดลิมูนะครับ ในงวดที่ผ่านมาให้แปดดับบนดับหลุดไป แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังสิบงวดที่ผ่านมา ดับบนหลุดไปสองงวด ดับผ่านได้แปดงวด รวมเป็นสิบงวด สำหรับวันนี้แอดลิมู ให้เก้าให้เก้าดับบนทุกหลักนะครับ หลังจากนั้นมาดูเลขดับหลักสิบหน่วยบน เลขดับสองตัวบน ซึ่งเป็นเลขดับไปและกลับของแอด Mook งวดที่ผ่านมาสามารถดับสองตัวบนผ่าน แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลัง สถิติย้อนหลัง ดับผ่านมาแล้วทั้งหมดสิบห้างวดติดด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้แอด Mook ให้ชุดดับสองตัวบน มีเลขดับ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม สี่ สี่ สาม สาม เก้า เก้า สาม ห้า แปด แปด ห้า นะครับ หลังจากนั้นมาดูการเจาะเลขดับสองตัวบน การเจาะเลขดับสองตัวล่าง ซึ่งเป็นเลขดับตรงๆของอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่ ถ้าดูในสองงวดที่ผ่านมา สามารถเจาะดับผ่านได้ทั้งบนทั้งล่าง ทั้งสองงวดเลยนะครับ ซึ่งจะให้มาสิบชุด สำหรับวันนี้อาจารย์หนุ่มเชียงใหม่ เจาะเลขดับสองตัวบนมาให้ มีเลขดับหกศูนย์จนถึงหกเก้า ก็คือให้หกดับสิบบน การเจาะเลขดับสองตัวล่างมีเลขดับ ศูนย์หก จนถึงสุดท้าย เก้าหก นะครับ ก็คือให้เลขดับ ศูนย์หก หนึ่งหก สองหก สามหก สี่หก ห้าหก หกหก เจ็ดหก แปดหก เก้าหก นะครับ เลขดับตรงๆ หลังจากนั้นมาดูเลขดับหลักสิบหน่วยบน เป็นเลขที่ไม่น่ามาในสองตัวบน ของแอดนาคิโน สามงวดที่ผ่านมา ดับหลักสิบหน่วยบนผ่านได้สองงวด ส่วนงวดล่าสุดให้เจ็ดดับที่หลักสิบหน่วยบน เจ็ดมาอยู่หน่วยบน ดับหลุดไปนะครับ สลากออกแปดเจ็ด สำหรับวันนี้แอดนาคิโน ให้แปด ให้แปด ดับที่หลักสิบหน่วยบน ให้แปดดับสองตัวบน หลังจากนั้นมาดู ชุดดับสองตัวบนกันนะครับ เป็นชุดดับสองตัวบนสิบชุด ของแอดนาคิโนนะครับ ซึ่งถ้าดูในสามงวดที่ผ่านมา สามารถดับสองตัวบนผ่านได้ทั้งสามงวดติดเลยนะครับ ก็คือให้แต้มดับมานะครับ แล้วนำแต้มไปเจาะเป็นเลขดับสองตัวบน สำหรับวันนี้แอดนาคิโนให้ชุดดับสองตัวบน ซึ่งเป็นเลขดับแต้มศูนย์นะครับ ให้ศูนย์ดับแต้มสองตัวบน แต้มศูนย์ก็มีเลขดับ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า สอง แปด สาม เจ็ด สี่ หก ห้า ห้า หก สี่ เจ็ด สาม แปด สอง เก้า หนึ่ง นะครับ เป็นชุดดับสองตัวบนของแอดนาคิโน สำหรับคลิปเลขดับ อี พี ที่แปด มีเพียงเท่านี้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน แอดก็หวังว่าทุกท่านคงจะได้เลขดับ มากพอสมควรแล้วนะครับ แต่คลิปต่อไปแอดก็จะอัพเลขดับให้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากสมัครเป็นสมาชิก ฝากคลิกปุ่มคำว่าขอบคุณให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ